ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ผมบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะครับผมของที่เราพามาตามหากันในวันนี้นั่นคือ Crown of Fruit นะครับผมหรือว่ามงกุฎผลไม้อันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 1,000 ชิ้นนะครับและตอนนี้ของยังไม่ออกเลยสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะพาไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Fruit Fight นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมนะครับผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือได้เลยนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า Free UGC ตรงนี้นะครับผมซึ่ง quest ของเขานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตอนนี้ผมกดเข้ามาแล้วนะเขาจะเขียนอยู่นะครับว่ามงกุฎของผลไม้ฟรีจำกัดนะครับผม quest ของเขานะครับมีให้เราทำด้วยกันทั้งหมดแค่3อย่างนะเพื่อนๆอย่างแรกนะครับผมเขาให้เราเล่นเป็นเวลา180นาทีนะครับหรือว่า3ชั่วโมงได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่2เนี่ยปลดล็อกปืนฟางครับปืนฟางเนี่ยก็คือปืนอันนี้นะเพื่อนๆผมไปปลดล็อกมาเมื่อกี้นะนี่นะครับผมยิงฟางอันนี้นะครับผมปืนอันนี้นะครับผมเราต้องใช้ point ทางด้านขวามือนะครับที่เป็นรูปเบอร์เกอร์นะครับผมใช้ทั้งหมด 15,000 point นะผมบอกแล้วว่าเกมนึงเนี่ยมันตกได้ประมาณ 3,000 กว่า point เลยนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าเกมนี้ทำแป๊บเดียวนะผมใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำนะผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะเพื่อนๆเขาให้เปิด1ลังการ์ดนะผมก็คือการเปิดลังนั่นเองนะครับการเปิดลังสีเหลืองข้างบนตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม กดเข้าไปได้เลยนะผมนี่นะลังการ์ดจะมูลค่า 5K นะผมหรือว่า 5,000 เบอร์เกอร์นั่นเองครับผมเพื่อนๆก็กดเปิดได้เลยนะผมอันนี้ผมเปิดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าคนไหนทำเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นสีเขียวอย่างผมตอนนี้นะ อย่างผมตอนนี้ผมปลดล็อกปืนฟางแล้วก็เปิดกล่องเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมเหลือแค่ on เวลาอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผม on ไปแค่12นาทีเห็นไหมครับเพื่อนๆ12นาทีเนี่ยผมทำ2 quest เสร็จเลยนะครับผมซึ่งไวมากๆนะผมใครที่อยากได้เนี่ยอย่าลืมรีบเข้ามาทำครับผมส่วนวิธีการเล่นนะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมของผมมาเล่นในคอมนะครับแต่เพื่อนๆส่วนใหญ่เล่นในโทรศัพท์กันใช่ไหมครับผมนี่นะครับให้กดตรงไอ้สีเขียวๆตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะที่เขาจะเขียนว่ากดพื้นที่ไปยัง deploy ตรงนี้นะครับผมก็กดเล่นนะครับผมโดยวิธีการเล่นนะผมก็เหมือนเกมยิงปืนทั่วไปนะเพื่อนๆใกล้เพื่อนๆยิงนะครับผมเกมนี้นะครับยิงนัดเดียวตายนะผมถ้าเกิดเราเล็งเป้าโดนเนี่ยยังไงก็ตายนะครับเพื่อนๆนี่นะผมเล่นให้เพื่อนๆดูครับสักหนึ่งตาแล้วกันอันนี้เราเข้ามาทีหลังนะ ที่1เขายิงไปคิวที่1เขายิงไป17คิวนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวผมแซงเลยดีกว่า เรามันเทพอยู่แล้วไง นี่ไง2ตัว3ตัวครับผม4ตัวไป4ตัวไปครับผม ใครยิงบนหัวเรานะครับผมเห็นนะ5ตัวครับผม เดี๋ยวผมแซงที่1อ่ะ เออคือข้างหลังยิงเรานะ ไม่เป็นไรครับเหลือ2นาทีนะครับผมเวลาให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านบนได้เลยนะผมแล้วเดี๋ยวจบเกมเนี่ยมาดูกันว่าตาหนึ่งอ่ะเราได้กี่ point นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับแตก1แตก2ครับผม แตก3ครับผม ตัวละเม็ดพอไม่ต้องยิงเยอะครับผมแตก4นะคนเดิมอีกแล้วนะครับผม ฮาชิฮาชิ นี่นะครับผมต่อให้ยิงก่อนเลยอุ๊ยไอ้หนุ่มฮ่าฮ่า เรียบร้อยแตกหมดครับผมมาดิใครจะวัดใครจะวัดอีกนะครับ อุ๊ยข้างหลังเข้านั่นไง กระสุนผ่านตัวเราไปเลยนะเมื่อกี้ ไอ้ที่มันเป็นเวลานะครับเพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าเราต้องอยู่ในเกมหรือว่าเราสามารถ AFK ได้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเล่นไปนิดเดียวเองนะครับก็ผ่านไปแล้ว2 quest อะเมื่อกี้ผมเปิดกล่องไปแป๊บเดียวเลยผ่านเลยนะผมยังงงเลยอ้าว12นาทีเองเหรอวะ <laughs> เหลือ1นาทีครับผม ขึ้นที่1ไหมที่1ยิงกี่คิว ตอนนี้เราที่4นะเพื่อนๆ โอ้ยข้างบนไม่ลงมายิงข้างล่างไว้ทิศ เหมือนเห็นคนนั่นไงเหมือนเห็นคนเห็นลูกปืนแทนแล้วล่ะ ไม่ยอมนะผมไม่ยอมจังหวะนี้เราไม่ยอม นี่ไงยิงเราเหรอนายโอ้ย แมปนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีทั้งโซโล่มีทั้งโหมดทีมนะครับผม โหมดทีมยึดธงนะใครที่เบื่อเบื่อเนี่ยมันเข้ามามันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับผมมันไม่จำกัดตายตัวนะครับเพื่อนๆติดอันดับไม่ว่าไม่ติดนะครับผมก็เป็นวิธีการเล่นง่ายๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามาทำนะครับผมเห็นไหมครับเพื่อนๆจบตาเนี่ยเราได้มาถึง 2,000 เบอร์เกอร์นะเล่นแป๊บเดียวนะครับผมที่เหลือก็แค่ on เวลาแล้วก็รับของได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าอย่าลืมรีบเข้ามาทำนะครับผมเพราะของชิ้นนี้แจกแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ